สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับห้องเอื้ออาทรกันนะครับ โครงการนี้ชื่อว่า เอื้ออาทรพร้อมมิตร1นะครับ ตั้งอยู่ที่หลังโลตัสศรีนครินทร์นะครับ หรือว่าเราจะไปออกทางหมู่บ้านทิพวรรณก็ได้นะครับ ถ้าเผื่อออกเส้นนั้นเนี่ยก็จะใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเลยนะครับ ห้องนี้ มีขนาด 33 ตารางเมตรนะครับ ประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก และก็ 1 ห้องครัวนะครับ ห้องนี้จะอยู่ชั้น 3 นะครับ ถือว่าไม่ได้สูงเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้เตี้ยเกินไป ไม่ได้ต่ำเกินไปนะครับกำลังดีนะครับ เวลาช่วงเย็นเลิกงานมาแล้วเนี่ย เวลาเด็กวิ่งเล่นกันข้างล่างเนี่ย เราจะได้ยินเสียงเบานะครับ แล้วก็ไม่เดินจนเมื่อยจนเกินไปนะครับ ห้องนี้ต้องบอกเลยว่า ตกแต่งสวยงามมากนะครับ แล้วก็ทำเลดีมากๆ เป็นห้องเอื้ออาทรที่ มีคนสนใจเยอะนะครับ ในห้องเนี่ยเราทำให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ การผ่อนชำระต่อเดือนของห้องเอื้ออาทรห้องนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ประมาณ 2-3,000 เองต่อเดือนนะครับ ซึ่งถ้ามองแล้วเนี่ยจริงๆก็คือถูกกว่าค่าเช่าอีกที่เวลาเราไปเช่านะครับ ต้องบอกเลยว่า ห้องนี้พร้อมอยู่เลยนะครับ เพราะว่าเรามีฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้นะครับ ทั้งในห้องรับแขกนะครับ แล้วก็ในห้องนอนแล้วก็มีเตียงให้นะครับ เหล็กดัดมุ้งลวดอะไรพวกนี้เรามีให้หมดแล้ว เคาน์เตอร์ครัวเรามีให้หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครกำลังมองหาห้องเอื้อทำเลดีราคาถูกๆอยู่นะครับ แนะนำห้องนี้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าห้องเอื้อนี้คนสนใจเยอะนะครับ หากใครสนใจอย่าช้านะครับ ติดต่อผมได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้ง QR code เอาไว้ให้นะครับ กับเบอร์ติดต่อ ถ้าสนใจติดต่อผมได้เลยครับ